ที่
แอล เอฟ ค่ะขับนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอายกับพี่ยิ้มนะคะอยู่ที่
แอล เอฟ ค่ะขับนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูรถแต่ไม่ได้ดูดูรถธรรมดานะคะน้องอาย
มันเป็นรถอะไรคะ
เป็นงานโชว์รถโบราณ เป็นรถเก่านะคะ
อ๋อ
ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะจัดวันนี้นะคะตั้งแต่บ่ายโมงถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
ค่ะ
ที่สปป.ลาวน้องอาย
อ๋อ
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะว่ารถที่ไทยนะคะ รถเก่าโบราณเป็นยังไงบ้างแต่ไม่เคยเห็นที่ลาวใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปดูว่ารถโบราณที่ลาวกับรถโบราณที่ไทยนะคะ
ไปไหม
จะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ
ไปดูกันค่ะ
ไปดูกันค่ะ
เยอะมากทุกคน อันนี้คือรถอะไรอ่ะ
มันก็ไม่เหมือนกับโบราณเลยเนาะ มันก็จะเป็นแบบ
เป็นรถแข่ง
เออ
เป็นรถแข่ง เป็นรถแข่ง
โอ้โห รถหรูมาก
สวยมาก
สวย
หลังจากนี้ โอ้โห อาย
สีเหลืองอย่างแจ่ม
วุ้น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 
สปอร์ต ตากล้องคะอ่านโฟกัสทางนี้นิดนึงค่ะ <laughs> เลิกลักเลยนะคะ
อูดูป้ายทะเบียนแต่ละคันสิ อ๋อ
อื
จะเป็นรถโบราณด้วย
ม
แล้วก็จะเป็นอารมณ์แบบรถแข่งนิดนึงนะคะ เออ รถสปอร์ต เป็นรถแข่งรถสปอร์ตนะคะ โอ้โห อูรุ่นคันนี้สวยมาก หลงรักได้ไหมอ่ะ
เอฟเลยไหมคะ
อันนี้รถรุ่นอะไรอ่ะ เป็นรถโตโยต้าเหรอ
โตโยต้าสปอร์ต
อือหือ สวยมาก
เปิดประทุนได้ไหมเนี่ย
รักเลยได้ไหมคันนี้รักเลย
คิมิโนโตโนะ
โพชื่อ โพชื่อโพชื่อ โอ้โหแต่ละคัน
สวยไม่ไหวทุกคน
ไอ้รุ่นอะไรอะ แอสตัน
สีแดงแบบ จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อน
แต่ละคันมีแต่คันสวยๆ นี่ไง มีโฟกเต่าด้วย สมาคมคนรักรถโฟกนครหลวงเวียงจันทร์ อันนี้น่าจะออกทริปบ่อย เฮ้ยน่ารัก กำแพงนครนะคะ
นอกจากจะมีรถที่เป็นแบบ สปอร์ตแล้วนะคะ ด้านทางนี้ก็จะเป็นรถ
รถจี๊ป
เขาเรียกรถอะไรพี่ยิม
รถจี๊ป
รถจี๊ป
อันนี้จะเป็นรถเบนซ์รถเบนซ์รถ รถจี๊ปอะ
นอกจากจะมีพวกรถสปอร์ตแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพวกรถจี๊ปนะคะทุกคน
โอ้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไล่ดูโอ้ยรถอะไรอะอาย
ใหญ่และสวยมาก
เชฟโรเลต นี่เป็นรุ่นอะไรอะ
เชฟโรเลต
นั่งได้ไหมอะ พิตตี้พอได้ไหม ต้องพาไปยืดขาที่อะไรเขาเรียกว่าอะไร เกาหลีนิดนึง คันนี้น่ารัก น่าจะเป็นรถโบราณอันนี้รถโบราณนะคะแต่ว่าสภาพก็ยังแบบยังโอเคอยู่นะ เหมือนมัดแตงไหม ไม่ใช่ โคมาโล โคมาโล แล้วอันนี้รุ่นอะไรอ่ะ จี เอ็ม ซี อันนี้ จี เอ็ม ซี น่าจะดัดแปลงมาในในรูปแบบ ใหม่โฉมใหม่นะคะ แล้วก็ข้างในก็มีการเปลี่ยนเบาะนิดนึงโอ้แต่ว่าโอเคเลยนะ ข้างในสวย คืออันนี้ถ้าเกิดว่าแบบไปไปงานหรือว่าสงกรานต์เนาะ
เราขึ้นได้ไหม
ไอไม่น่า
<laughs>
ป้าเดี๋ยวพาไปดูฝั่งทางนั้นจะน่าจะเป็นรถจี๊ปทั้งหมดเลยไปดูสิคะป่ะ
สวยเนาะ
โตโยต้า อันนี้ก็ต้องเริ่มจากโตโยต้านะคะ
เท่ดี
กำแพงนครสองศูนย์สองศูนย์
อันนี้น่าจะเป็นรถแบบลุย
ลุยๆเลยอันเนี้ย ออฟฟอร์ด สายลุยดีโฟดี กำแพงนคร โอ้นี้ก็สวย จี๊ปนี่ งั้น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  เขาให้ขึ้นไปนั่งไหมเนี่ย ซ้อมไงซ้อมไง รถจี๊ปนะคะนี้สวยมาก
สวยมาก
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นรถสี่ประตูนะคะอันนี้จี๊ปสี่ประตูจะคันใหญ่นิดนึง อุ้ยชอบคันนี้ คันนี้สวย โตโยต้าดีเซล อันนี้จะเป็นแลนด์ครูเซอร์นะคะ
ลาวออฟโรด
คือใหญ่เบิ้ม
และตรงนี้ก็จะเป็นรถบ้านนะคะ เป็นรถบ้านเออ รถจี๊ปสีดำมีสองที่นั่งทนทานแรงแข็งแกร่งล้อใหญ่พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยค่ะ Toyota Land Cruiser เจ็ดสิบ Series สีเหลืองคันนี้ก็จะเป็นตัวแกร่งอีกตัวหนึ่งนะคะมีสองที่นั่งสามารถใช้ขนย้ายสิ่งของสบายเลยค่ะ คันนี้ Toyota Land Cruiser วี ดี เจ เจ็ดเก้า ต่างจากคันสีเหลืองเมื่อกี้นะคะ เพราะคันนี้มีสี่ที่นั่ง เหมาะกับการขับไปตั้งแคมป์ในป่ากับครอบครัวค่ะ โซนนี้นะคะเป็นรถที่ออกแนวลุยๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบไปตั้งแคมป์ในป่า ใครที่อยากขนย้ายสิ่งของ เขาก็จะมีหลังกระบะให้นะคะ เพราะรถนั้นทนทาน ล้อใหญ่ แรง แข็งแกร่ง พร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนรถโซนนี้นะคะ เป็นรถคลาสสิกรุ่นเดิม เป็นรถที่ดูแพงมีความหรูหราสไตล์แบบผู้ดีค่ะ ตัดมาโซนรถสปอร์ตที่มีความเอาใจคนยุคใหม่ค่ะ มีดีไซน์ที่เรียบหรู เครื่องยนต์แรง นั่งสบาย และเป็นความฝันของใครหลายๆคน ซึ่งแต่ละคันโดดเด่นไม่แพ้กันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากที่อายกับพี่ยิ้มนะคะ ได้พาทุกคนนะคะ ทัวร์รถคลาสสิกวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่า โอ้โห
สวยมากๆค่ะ บางคันนะคะ เราก็จะไม่เห็นในไทยนะคะ แต่ว่าเขาก็มาโชว์ที่นี่นะคะ
ค่ะ
เป็นรถคันหนึ่งแบบหลายๆล้านเลยค่ะน้องอาย แล้วก็ที่สำคัญสวยแล้วก็ดูแบบคลาสสิกมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับที่นี่นะคะอยู่ที่ แอล เอฟ Car Club ค่ะ ที่สปป.ลาวค่ะ
ใช่ค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นดอนกอยนะคะ ก็สามารถเป็นเส้นทางกลับบ้านเรานะคะ ก็สามารถแวะมาดูได้นะคะ
ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะตื่นตาตื่นใจมากเลยน้องอายพี่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
บางรุ่นเราก็ไม่เคยสัมผัสรุ่นนี้คืออะไร เป็นรถเก่าที่หายากมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ยิ้มกับน้องอายนะคะ ก็พาทุกคนทัวร์มามากพอแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ยิ้มกับน้องอายจะขอตัวลา
ท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ท่านผู้ชมไปก่อน
เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้า แล้วรอติดตามนะคะ
ค่ะ
อี พี หน้าอายกับพี่ยิ้มนะคะ
ค่ะ
จะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวหรือว่าไปดูอะไรนะคะก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ